นะคะ
เรามีลูกวะนะ
ไม่มีค่ะ
ไม่เอาลูกเพิ่มมา
นั่งก็อยู่ในตู้เย็นนะก็ซื้อเลยนะ
หนังมีอยู่
เออนั่งก็มีอยู่
เดี๋ยวเราดูกันยาวๆครับนี่เลย
มีอยู่ในบ้านน่ะมีแล้ว เออซื้อไว้แล้วดิ
อาจจะขลุกขลักหน่อยครับ อุปกรณ์ไม่พร้อมครับ กับผมครับดูยาว
ข้าจะไปพูดลงไปเอาแล้วแต่ส้มใบมา
มีสาคูเผือกค่ะ แล้วก็แกงมะตูนก็ลำ
เออ
เออมะขามจะใช่ของนางเขียว
กันนี่เองแหละ
ขามนางเขียว ยายไข่ยังไข่หอม
โอ้5 กรัม 20
อะไร
ทุกอย่าง5 กรัม 20 กรัมเดียวก็ 20
สร้างกรรมอย่างห้ากรรมเลย
5 กรัม 10
รับเลยเลย
กี่คนท่านอยู่นั่นน่ะ ก็ตอนเดียวนึง
นั่งเป็นสิบตอนนี่ก็ได้ตอนเดียว
อยู่นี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 ่นั่งอ่ะ นี่จีอยู่นี่
ใส่ได้
เออเนี่ยนั่งตะกี้ขึ้นมาเลยจอยมันยั่งน้อย
ดูแลแกดูแลสอบดูแลแกบ่ไหวอ่ะ
มันบ่ออกดีบ่ เลยกินแล้วไส้บ่
บ่ละพูดบ่อาย
มายุ่งมายะ
ส่วนอันนี้ก็คือวิธีการแก้สาบหนูครับผมไม่บอกนะครับว่ายี่ห้ออะไรครับ ดูเอาอะครับ นี่ครับ
กระดาษไอ้บกกิ้ว
มียดใส่หน่อยหนึ่งดี
ตำให้มัน
ใส่แก้คาว
ตำให้
เออบ่ตำให้มัน
ห้องซื้อน้ำก็ตำ
นี่เขาเรียกอะไร
จีหนังครับ
หนังเค็ม
แก้มเราแทน
แก้มเหล้าขาว
ครับ นี่ครับนี่คือของแท้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปคลิปนี้ผมจะไปแข่งกับเชียงตุงกับคุณฮันแน่ครับ
เอาอมไว้กินแล้วเราต้องอมนี่มันดีแซ่บ
นี่ท่าแรกต้องมาเอาตัวสูตรที่นี่นะ
นี่ครับนี่ครับ
ท่าแรกต้องมาเอาสูตรที่
มีการเกทับกันเกิดขึ้นครับ
โขลกก็ต้องโขลกให้มันละเอียดแค่นิดเดียวพอ
นี่ครับดูกันเลยครับ นี่คือสูตรครับแท้ๆจากเชียงคาน
แล้วเราไม่ต้องใช้ช้อนมือเขี่ยอย่างเดียวใส่
handmade ครับงาน handmade นี่ครับงาน handmade
ส่วนนี้ก็ส่วนนี้
จัดการ
มาให้จ่อยเนี่ย
เอาน้ำมันลงมาลง
พ่อครัวตอนนี้ใช้ระดับแบบไม่ต่ำกว่า2ครับ
เชฟเรียกว่าเป็นเชฟ
เชฟเลยนี่ครับ คนย่างต่างหากครับ คนตำต่างหาก คนปรุงต่างหาก
ได้อยู่
เชฟหมู
นั่ง
ฮะ
นั่งอยู่นุ่มอยู่
จอยอะไรนะหนังควายเหรอ
หนังวัว
วัวหรือควาย
ควาย
วัว
หนัง
ควายวะเนี่ยวัวมันไม่หนาขนาดนี้หรอก
หนังวัวมันไม่หนานี่หรอก
โอ้เขาไม่ให้อยู่ว่าจะพ่อเผาหมดทิ้งเลยไว้ทำไมรู้เลยแล้วพ่อถูกเผาเองหมด
ใครโทรมาอีกวะ
พี่สังอ่ะเหรอเอาให้เดา ถ้าแกโทรแกจะโทรแบบ non-stop อ่ะ
น้ำมันใส่หน่อยใส่กระทะแล้วก็
อย่าบอกว่าถามซื้อหวยนะ
ถึงเมื่อกี้ตอนเย็นที่แถบ
ดูครับ ก่อนกินนะ
ข้าวหวยหนู150
พอกินเสร็จสาวออกเลยมัน
จอยบอกป้าละอองด้วย
แล้วก็ของพี่ของพวกพี่เดือนนั่น
เอาไว้
มันจะเป็น420 บาท ตรงบ้านเพราะหนูเขียนไว้อยู่ โวยอยู่กับหนูโวยหวยอ่ะ เพิ่งถึงเมื่อตอน5 โมงเนี่ยนะ ไปจะ7 โมงเช้า
นี่ครับดูเลยครับวิถีชาวบ้าน นี่เลย
แวะไปเรื่อย
นี่ครับ
เคยดูเพจนี้ป่ะ
กลับบ้านหนู
น่ารักดีน้องอุ๋มน้องอิ๋ม
ไกลกว่าบ้าน
สวัสดีค่ะมือนี่
แล้วมันสลับกันพูดก่อน
เรื่อย
อ๋อน้องอิ๋วคู่แฝดอะนะ
น้องอุ๋มกับน้องอิ๋ม
พูดภาษาเว่าอีสานจ้อยจ้อยจ้อยอะนะ
8885
สวัสดีค่ะน้องอุ๋มค่ะสวัสดีค่ะน้องอิ๋ม
558
ครับผม
หวยเลยอันเยอะแท้
อันผลน่ะ
โอ้โห
อันนี้
เล่าให้ไหม พี่เด๋ บอกมาคุยหน่อย
ไปไหนละไอ้
ตู้เย็นก็ยังมีนะแล้วน่ะ
อะไรอ้วนๆเมื่อกี้
มันอิ่มแล้วพี่มันอย่างนี้แหละเดี๋ยวมันมาใหม่มันไปตากผ้า
โอ้มีโอ้โหมีการดีเลยอย่างนี้ด้วยเหรอ โอ้โหแน่นอนมากเลย
มันเป็นสายรับประทานเนื้อ
โอ้อันนี้ของไอ้สมเด็จปากมันเลยนี่อย่างงี้สายนี้ นี่ครับเรามียาบำรุงร่างกายครับนี่ครับสูตร
โอ้ใส่หัวเชื้อไหมอะ
รู้ไม่รู้ดู
นี่ล้ม ล้มไม่รู้โหลนะครับ นี่ดูกันเอาครับ สูตรเชียงคานครับนี่เลย
ไปซื้อปิ้งไก่
เดี๋ยวคุณฮันแน่มาดูคลิปนี้ต้อง คุณฮันแน่ต้องมาครับที่เชียงคานครับ
พัฒนานะนกกามือนี้นะมือนั่นบ่ได้เนาะมือนี้นกกาซื้อตลาดนัดมันโพดซะ
นี่ครับคุณ
แล้วนกซื้อไปให้ลุงเพชรคณะมุนเออ
นี่ครับดูเอาครับรถ ถ้าเรียกภาษาบ้านๆก็คือรถ พวงมาลัยนะครับยังมีครับนี่นี่ขนาดดึกขนาดนี้นะครับนี
ไปบ่ได้ไล่มันโทร่ไปบอกคนอยู่นี่นะ
นี่ครับนี่
โอ้ให้เพิ่นซื้อมาเพิ่มเนาะ
วายครับ
อ๋อได้ยินนั่นไปว่า
ดูกันไปเลยครับ
ไปแล้วสินะว่าข้างหน้ามันก็บ่ค่อยได้ใส่ปานใด
โอ้ใส่ข้าวผัดนิดหน่อย
ใส่ข้าวผัดแล้วก็ผัดผักรวมสินะ
จ้ะ
มันสั่งเอียนละหมูให้อย่างเดียวเนาะ
แต่อันนี้กำลังอ่อนดี อันนั้นต้นมะเขือ
เออ เออต้นใหญ่แล้วก็ตัดทิ่มหลาย
จ้ะ
ต้นใหญ่นะ
อันนี้อ่อนดี
เอาลอง
อันนี้ยังไม่ได้กินอยู่
หอม
ยังจ้าไปไป
ลดลงไม่ได้
เข้ามากันละเข้ามาในบ้านเลย
อุ้ย
นี่ครับอันนี้ผมชิมนะครับคือ
บอไม่ไปนั่นน่ะ ลงรถไป
ยาบำรุงร่างกายนะครับสูตรที่นี่ครับ
น้องห้ามเขามาฮอดที่ไหนน่ะ
เออ
โอ
เฮ้ย
้
เฮ้ย
ค่อยเหรอมา
นี่น่ะ
เสีย
นกอันนี้นะนกจ่อยเนี่ย
จ้ะ จ้ะสวัสดีค่ะ
เจ้าล่าง
จ้ะ
มีรู้จักอยู่วะ
ข้าก็มาฮอดกัน
รู้จักอยู่วะเดี๋ยว
โอ้ อันนี้
นี่คือบรรยากาศ
โอ้ปกติบ่เห็นหน้าเลยเห็นเสียงเลย
ดีๆครับนี่ครับ
บ่ ปกติบ่เห็นหน้าเห็นแต่เสียงเลยเออกินแล้วกินแล้วอยู่ในบ้านอย่างเดียว
เรายานจำบ่ได้ยานลืมสินะบ่
บ่เห็นแต่เสียงเห็นแต่เสียงนะ
ยานลืม
นางเอกเป็นวงพิชย
บ้าสลัดนะเนาะงามเนาะ
พิสิทธิ์มีรายชื่อเข้าชิง
พันนี่คนบอก
นักแสดงหญิงยอดเยี่ยม
เบิดเลยมาเนี่ย
เบิดระเบิดนี่นะ